ยายสำรวยเฮ็ดบักยมเชื่อมพี่น้อง หน้าตาใส่ได้บ่พี่น้องใส่ได้บ่ อันนี้แล้วละเด้อเชื่อมแล้วละ ตักออกจากหม้อพี่น้องน้ำเชื่อม น้ำเชื่อมหลายโพดคือส่งสิหวานแห้งเลย ออกหวานหวานอมเปรี้ยวจักหน่อย เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดแล้วรอบนึงพี่น้องสีบ่ค่อยสวยก็เลยแม่ใหญ่สำรวยก็เลยเฮ็ดใหม่ โอ้คู่ขี้สามขาวฝาหม้อตก เอ้า หน้าลมก็แห้งพี่น้องเอ้ยพัดหน้าต่างเข้ามา อันนี้เฮ็ดรอบแรก เฮ็ดรอบแรกบ่อันนั้นพี่น้อง มันสีบ่สวยแม่ใหญ่สำรวยเลยเฮ็ดใหม่ เฮ็ดรอบสอง ใส่ได้โอเคพี่น้อง แซ่บแซ่บนัวนัว มะยมเชื่อมมะยมเชื่อม ออกหวานหวานเปรี้ยวๆจักหน่อยโอเค